สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะ เนื้อตุ๋นเอ็นแก้วเนาะ
บ่ได้กด
ฉันโชคดีไป เอาถ่ายด้วยนะ ถ่ายยายอ่ะ
ให้ทั้งนางเอกเนาะก็เบิ้งนะเขาจับอัน
อืม
โอ้ยแซ่บไหมแซ่บไหมแซ่บแซ่บแซ่บ
บ่หลังอะไรครับ
โอ้ยตักหน่อยให้เอาลูกชิ้น
บ่หลายแล้วเพื่อนเดี๋ยวฉัน
ลูกชิ้น
ก่อนอื่นเราจะมาเตรียม ส่วนของน้ำซุปกันก่อนนะคะ น้ำซุปเราก็จะใส่ผักเท่าที่มีเลยค่ะ ก็คือเพิ่มความหวานของน้ำซุปนะคะ เราก็จะมีแครอท มีหอมใหญ่นะคะ ใครมีหัวไชเท้าก็ใส่เข้าไปนะคะ เราจะใส่มะละกอไปด้วยเนาะ แล้วก็ใส่หัวแฟนคอ คือมีอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ อันนี้รากฟันสิงโตตากแห้งนะคะ เราจะใส่ลงไปนิดหน่อยนะ เอ่อ เพื่อเป็นยานะคะ ตั้งน้ำให้เดือด แล้วเราก็จะใส่ สมุนไพร เครื่องตุ๋นยาจีนนะคะ ใส่เกลือ มีเครื่องตุ๋นยาจีน มีเกลือ มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมี ซุปก้อน ของเนื้อค่ะ ซุปก้อนนะคะ แล้วก็ มีซอส มีซีอิ๊ว ใส่ผงปรุงรสไปนิดหน่อยนะคะ ผงปรุงก๋วยเตี๋ยว จากนั้นเราก็ มาหั่นเนื้อเตรียมไว้นะคะ ส่วนกระดูกที่ที่มีมันอยู่ข้างในนะคะ เราลงไปใส่ในน้ำซุปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความนัว ความนัวของน้ำซุปนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ใส่เนื้อลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อลงไปนะคะ พอน้ำเดือดดีแล้วนะคะ ปรุงเครื่องเรียบร้อย น้ำเดือด แล้วเราก็จะใส่เนื้อใส่เอ็นแก้วลงไปนะคะ ตุ๋นจน
เราจะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ
จนให้ให้เขาเปื่อยนะคะ ตุ๋นไปประมาณ
รอให้เปื่อยเนาะ
สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ เขาก็จะเปื่อยดีนะคะ ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ ตุ๋นไฟอ่อนๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ ถ้ามีฟองแล้วก็
เราจะใส่เอ็นเข้าไปด้วยนะคะ
ตักฟองออกนะคะ
เอ็นวัว ลูกชิ้น
เนี่ยค่ะ เอ็นแก้วเราก็จะใส่ลงไปด้วยนะคะ
ชิ้น
อันนี้เอ็นแก้วเราต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ช่องฟรีซไว้ เขาจะเปื่อยมาแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ลูกชิ้นลงไป พอทุกอย่าง พอเนื้อเริ่มเปื่อยแล้ว เราก็จะใส่ลูกชิ้นลงไปนะคะเนี่ยค่ะ น้ำซุปก็จะเข้มข้นได้ที่ คือน้ำ น้ำซุปสูตรนี้นัวมากนะคะ แล้วก็จะแกล้มด้วยพริกย่าง
ตักหน่อยให้เอาลูกชิ้นลูกชิ้นเอาตากยายเอาลูกชิ้นเยอะๆลูกชิ้นมีหนังมีมีเอ็นด้วยตักเอ็นเยอะๆอย่าตักน้อยเพราะว่าน้ำซุปมันเยอะอยู่เอ็นอื่นไม่มีนั่นแหละ
เสร็จแล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักตามใจชอบเลยจ้า
ลืมกดเอามา
น้ำซุปนัวมาก
ตึ้งตึ้งให้ทักนางเอกเนาะนางเอกสองคนเลยอ่ะปรุงเลยค่ะปรุงเลยจ้า
ปั่นปวกให้
นางเอก
เพื่อน
หืม
บ้านมีอ้วนอ่ะไอ้อ้วนดัง
เออ
มันเห็ดพิซซ่าเขากินขี้แตกว่าไง เอาอย่างตัวเฮ็ดเขาคือว่าเป็นหยัง
โอ้ยแซ่บไหมแซ่บไหม
เราก็จะใส่ผักตามชอบ
แซ่บแซ่บ
ยากทำไมล่ะคุณน้อง
เท่าที่มีเลยนะคะ เราไม่มีถั่วงอกเนาะ
เนาะ
เราก็ใช้กะหล่ำแทนนะคะ
ตะเกียบไม่ต้องใช้หรอก อร่อยคุณน้อง
แล้วก็
ปกติเพื่อนมาโรงเรียนแต่เด็กพิเศษอ่ะ
ใบกระเทียมที่เราเก็บมานะ คะ สำหรับวันนี้ก็ เสิร์ฟแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ